ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ
ศศิภาพร ปลื้มคว้าแชมป์แรกกับทีมชาติไทย พร้อมตอบประเด็นนิว อรอุมา สาวออมสินชี้ผลงานตัวเองยังไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีใจมากๆที่มีแชมป์ในนามทีมชาติพร้อมขอบคุณแฟนๆยกให้เป็นนิว อรอุมา ศศิภาพร จันทวิสูตรหัวเสาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เปิดใจหลังเป็นส่วนสำคัญพาทัพสาวไทยคว้าแชมป์ลูกยางอาเซียนกลางปี 2022 โดยเผยว่ายังไม่พอใจกับผลงานส่วนตัวของตัวเองเท่าไหร่นัก แต่ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยในความสำเร็จครั้งนี้ ส่วนประเด็นที่แฟนๆยกให้เป็นนิว อรอุมาก็มีความรู้สึกปลื้มใจ เนื่องด้วยมีพี่อรอุมาสิทธิรักษ์เป็นผู้เล่นต้นแบบมานานมากแล้ว หลังจากนี้ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก ฝึกซ้อมให้หนักขึ้น สัญญาจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอน ดาวตบวัย 25 ปี สามารถคว้าแชมป์กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก โดยทัพสาวไทยเอาชนะเวียดนาม 3-0 เซต ในนัดสุดท้ายส่งผลให้เก็บชัยชนะ 3 เกมรวด ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม คว้าแชมป์ไปครอง ต่อให้แฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามภายในชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งหลังจบการแข่งขันศศิภาพรได้เปิดใจกับความรู้สึกทั้งหมดและการถูกยกให้เป็นนิว อรอุมา เอาจริงๆหนูก็ยังไม่ได้พอใจผลงานส่วนตัวมากเท่าไหร่นะคะในรายการนี้ แต่ดีใจที่ทีมได้แชมป์มากๆก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ การเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมชาติแบบเต็มตัวในปีนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ได้อะไรมาหลายอย่างมากๆ พยายามเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด หนูมีพี่ออนเป็นไอดอลมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พี่ออนเองสอนหนูทุกอย่างเวลาอยู่ด้วยกันที่สโมสร คอยให้กำลังใจหนูตลอดในทุกวัน เป็นอีกส่วนสำคัญในชีวิตเลยค่ะ หนูก็อยากจะเก่งเหมือนพี่เขาค่ะ แต่ตอนนี้หนูก็พยายามค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน ไม่อยากหักโหมมาก หนูสัญญาว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ศศิภาพร จันทวิสูตร คือชื่อปัจจุบัน ชื่อเดิมชื่อศศิพร จีนากลึง ชื่อเล่นออมสินในวัยเด็ก จนติดทีมชาติยุวชนชิงแชมป์แห่งเอเชีย 2012 เมืองเฉิงตูประเทศจีน ชื่อของออมสินได้รับการคาดหมายว่าในอนาคตอันใกล้จะเป็นดาวจรัสแสงดวงใหม่แห่งวงการวอลเลย์บอล ในศึกชิงแชมป์เอเชียออมทำคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำ ตีได้หนักหน่วงเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ถึงขนาดโค้ชด่วนเคยออกปากชมว่า ออมสินคืออรอุมาสอง ออมจะมาแทนออน ย้อนอดีตของออมสินให้เห็นว่าในยุครุ่งโรจน์วัยเด็กออมสินมีฝีมือระดับหน้าปลุกปั้นทีเดียว เพราะฉะนั้นชื่อของออมสินจึงไม่ใช่มวยโนเนม และรับรองว่าคอวอลเลย์บอลต่างรู้จักเธอดี ออมสินอาจจะไม่ใช่นักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีชื่อเสียงระดับโด่งดัง ทว่าออมเป็นนักวอลเลย์บอลดาวรุ่ง ที่คนในวงการจับตามองที่มีฟอร์มการเล่นทะลุเดือดมากที่สุดคนหนึ่ง ในครั้งหนึ่งออมสินมีชื่อเรียกติดทีมชาติไทย แต่ออมสินก็ไม่ได้คว้าดาว อาจจะเป็นเพราะช่วงชีวิตที่ว้าวุ่นยุ่งเหยิงกับชีวิต ที่มีม่านทึบแสงมาบดบัง สุดท้ายออมก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทั้งปวงได้หมดสิ้น ออมสินบุตรสาวของคุณพ่อชัยณรงค์ จีนากลึง และคุณแม่ประดับชวนยิ้ม เกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2540 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนสูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่งตัวตบหัวเสา โค้ชคนแรกอาจารย์ประยง เสระแสง อดีตผู้เล่นชุดเยาวชนทีมชาติไทยชิงแชมป์อาเซียน 2012 จังหวัดนครปฐมทีมบีจบอันดับ 2 อดีตผู้เล่นเยาวชนทีมชาติไทยชิงแชมป์เอเชียปี 2012 เมืองเฉิงตุงประเทศจีนจบอันดับ 5 ทีมชาติไทยชุดมหาวิทยาลัยอาเซียน 2018 ประเทศพม่าชนะเลิศ ศิษย์เก่าสโมสรกรุงเทพรายการโปรชาเลนจ์ 2013 ศิษย์เก่าสโมสรคิงกรุงเทพฤดูกาล 2014-2015 และ 2015-2016 ชีวิตเปลี่ยน วอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาล 2017-2018 ออมสินหวนกลับมาเดินสู่เส้นทางถนนสายวอลเลย์บอลอีกครั้งในสีเสื้อสโมสร 3BB นครนนท์ ออมสินทุ่มสุดตัวให้กับสโมสรใหม่ การกลับมาครั้งนี้โค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตำรวจโทธนกฤษ อินเลี้ยง ชุบตัวใหม่ ใช้เวลาขัดเกลาไม่นานนัก ฟอร์มของออมกลับมามีสีสันฉูดฉาดอีกครั้ง พร้อมกับข่าวดีเมื่อโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธาคุณ เรียกตัวให้เข้าไปฝึกซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ในแคมป์ทีมชาติ ออมสินสร้างผลงานในไทยลีก ฤดูกาล 2017-2018 จบอันดับ 5 ในศึกไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2018-2019 ออมสินกลับมาสร้างชื่อเสียงโด่งดัง เปรี้ยงปร้าง เรื่องราวชีวิตของออมสินที่ผ่านมามีครบทุกรสชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอดีตไปหมดแล้ว ออมสินบอกว่าต่อไปจะตั้งใจมุ่งมั่นเกมวอลเลย์บอลอย่างเดียว
สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ 0880930695 อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ